สวยงามพี่น้องจ๋าสวยงามเนาะบัวแดงพี่น้อง ดอกบัวแดงเต็มสระเลยพี่น้องจ๋าเต็มสระเลย แต่ก่อนนี้หลายกว่านี้ได้หรือว่ามันยุบลงเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นเพราะว่ายุบลงเดี๋ยวเขาก็คงเกิดใหม่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนเต็มสระนี่ยายกบเคยมาถอนอันสายบัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะอย่าเอาเก็บเอาเก็บไปแกงนะพี่น้องจ๋าแกงสายบัวเนาะพี่น้องเต็มสระได้ตะกี้เนาะเต็มสระ ถ่ายดูบรรยากาศบ้านๆพี่น้องจ๋าบรรยากาศบ้านๆเก็บดอกบัวแดงเนาะคิดเห็นสมัยแต่เป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ว่ายน้ำบ่เป็นพายเรืออีโปงพี่น้องจ๋าขึ้นพายเรืออีโปงหันเก็บดอกบัว ดอกบัวหลวงเนาะพี่น้องเนาะดอกบัวหลวงที่ไหว้พระแน่ดอกบัวแดงแน่ดอกบัว สีชมพูแม่พี่น้องบัวหลวงสีชมพูสีขาวเนาะหลายหลายสมัยตะกี้ที่หนองน้ำที่ติดบ้านยายกบนี่แหละสมัยแต่ก่อนนั่นมันเป็นหนองเป็นสระยาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นหนองเป็นสระยาวยายกบก็อยากนึกถึงบรรยากาศเก่าๆก็อยากเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะแต่ว่ามันบ่มีอีโปงคือตะกี้เนาะอีโปงกะอีโปงก็หมายถึงอ่ะไม้เนาะไม้หรือว่าขอนนะพี่น้องจ๋าที่เราทำมาจากต้นตาลเนาะพี่น้องเนาะต้นตาลแล้วก็เอามาพายเป็นเรือเนาะสมัยก่อนนะพี่น้องมันบ่มีเรือมันบ่มีเรือท่านสมัยคือเดี๋ยวนี้เนาะบ่มีเรือพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะใช้อีโปงแบบนั้นแล้วฮัดว่ายน้ำก็เอาสินตีเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาสินตีโป่งตีโป่งเอาฮัดว่ายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องบรรยากาศบ้านๆในซ่านี่ก็มีปูปลามีผักบุ้งพี่น้องจ๋ามีผักบุ้งมีปูปลาไว้หาอยู่หากินได้ได้พี่น้องเนาะก็เป็นบรรยากาศบ้านๆของพวกเรานี่แหละนี่บรรยากาศรอบตัวความสุขรอบตัวพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นะ ทุ่งหน้าป่าเขาทุกอย่างพี่น้องจ๋าทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติรอบตัวพี่น้องธรรมชาติรอบตัวใบไม้ก็เริ่ม ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องจ๋าเริ่มเริ่มเหลืองแล้วเนาะต้นมงต้นไม้ก็เริ่มเหลืองเริ่มจิเปลี่ยนใบนะพี่น้องจ๋าเริ่มจิเปลี่ยนใบนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆของเราพี่น้องหลังจากเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นไปเนาะพี่น้องเนาะต้นสะดงสะเดาเห็นบ่พี่น้องจ๋าต้นสะเดาก็เริ่มเปลี่ยนใบเดี๋ยวก็ได้กินสะเดาแล้วพี่น้องได้กินยอดสะเดาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ได้กินยอดสะเดาบรรยากาศบ้านๆมีหมอกน้ำได้พี่น้องนะเห็นบ่เป็นมืดๆครึมๆแบบนั้นที่มองดูไกลๆน่ะเป็นหมอกได้พี่น้องจ๋าเป็นสายหมอกเนาะเป็นหมอกเป็นน้ำค้างยังยิ่งถ้าอากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยสระตรงยายกบอยู่นี่พี่น้องจ๋าสระใหญ่ที่ยายกบถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่อากาศเย็นนะหมอกขึ้นไอหมอกขึ้นเหมือนก็อยู่ภาคเหนือเลยแหละพี่น้องเดี๋ยววันไหนอากาศเย็นๆเหมือนหมอกขึ้นยายกบก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะพี่น้องเนาะจะเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ดูอันนี้ชมดอกบัวแดงไปก่อนพี่น้องจ๋าความสวยงามของดอกบัวแดงดอกบัวแดงของเราพี่น้องยายกบซูมให้ดูไกลๆความสวยงามของดอกพี่น้องจ๋าสวยจริงๆเนาะจ้ะเนาะสวยงามสุดยอดธรรมชาติพี่น้องจ๋านี่น้ำกระเพื่อมอยู่นี่กับปลาได้พี่น้องหนุนปลาปลาก็มีให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ